สวัสดีครับทุกคนสำหรับใครที่ ลองเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เล่นอะไรดีเนี่ย ป่าเนาะ เล่นป่าก็ต้องแบนตัวนี้แหละ เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินเลย โอ้ยทำไมต้องเอาเยียริสมา อยากได้แบบถึกๆกับเพื่อน
Your team's turn to pick.
นะแล้วแต่เพื่อนจะเล่นตัวอะไรก็เล่นไปเราไม่สนหรอก อืม ดูแฟต ฮ่า แย่ว่ะ ฮาร่า ฮะ ดูแฟตโอ้ เรโด ซี่ อืม ตัวอะไรดีล่ะกูเนี่ย ตัวนี้ Assassin อืม แพนด้าไป โจโจ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ ไง อืม ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปแนวไหนดีเนาะ จะทำภาคเสียงเอ่ย จะทำแบบสารคดี ทำแบบวิดีโอขี้เกียจขี้เกียจแค่อัดเกมยังขี้เกียจตัดเลยเนี่ยเออชีวิต ว่าจะทำคลิปขายของก็ นะไม่รู้จะขายอะไรนะ แย่ ฝั่งนู้นไม่มีแทงนี่ ตีอีอาญาที่ก็เป็นปัญหาอยู่นะอืม ให้ยา
Welcome to Arena of Valor.
เออติดปิงปะเนี่ยทำไมเดินไม่ได้อะ เฮ้ยเยอะ
My abilities are on cooldown. Hold on.
Well met, friend.
บน สลับเลนกัน เอ้ย โอ้
Shoot. Did I turn off the stove?
ภาพก็ให้ รู้สึกกระตุกนิดหน่อยแฮะ เป็นไรวะเนี่ย โอ้ดูสถานการณ์ด้านบน มังกรเล็กเยอะๆ เอาหุ้ยได้เลย โอ้โห
Friend.
เพื่อนโคตรเจ๋ง โอ้โห ได้เลย ตัวหนึ่ง ตัวแรกด้วย เสียงอะไรเมื่อกี้
Shoot. Did I turn off the stove?
บินมาดูดตังทำไมเพื่อน อย่าบินมาดูดตังกูเลย ปราบเขาให้ เผื่อกดอันตีนะเมื่อกี้ แย่ อ๋อ จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย เห็นแล้ว ไม่รอดยังแก
Well met, friend.
เอาไงเพื่อน
Slayer have appeared. Rally for a team fight.
แม่งเอ้ย เข้าไม่ทันเพื่อนโด เพื่อนหนีไปไหนอะเมื่อกี้ กระดอ แย่ จริงๆเราอาจจะผิดก็ได้นะเมื่อกี้ ช่างแม่งอะด่าไปละ แย่
Focus on the towers.
เออ ใช่กระสุนป้อมคู่เออ
Never stray from the path to enlightenment.
แย่ เพื่อนเข้าเมื่อกี้ได้หมด ไม่ ไม่ได้หมดหรอกแต่ก็ได้อีกตัวนึงอะ
Enemy has been defeated. An enemy has been
เออ นี่ก็แจมเพื่อน กำลังไปกำลังไป จะตายก่อนไม่ล่ะนั้น เพื่อนเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเนาะ
Shoot. Did I turn off the stove?
แฟดนี่แม่งก็ คนที่เป็นป่าเนี่ยแบบฟาร์มอยู่ดีๆแล้วเขาบวกกันนี่ก็แย่เหมือนกันเนาะ
Never stray from the
แบบมันตัดสินใจยากอะนะกำลังตี buff อยู่อะอีกนิดเดียวมันจะตายแล้วนะแต่เขาไปก็เข้าบวกไฟกันก่อนนะแม่งมึงห้าวขนาดมาเอา buff กูเลยเหรอโอ้ย
An enemy has been defeated.
กูกันให้เพื่อน โอ้ยเสือกตายอีกไอ้บ้าเอ้ยแม่งแย่ว่ะโอ้ยกูกลับละจะตายห่าอยู่เนี่ยแม่งเอ้ยเข้าได้เข้าเลยดิพี่เนี่ยแม่ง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 ไม่ได้อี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 อาญาที่แม่งแบบอืม
Retreat. Ultimate. Retreat.
กลับ
Shut down.
ได้ไหมเอ่ย
An enemy has been defeated.
<laughs> เรายังไม่ได้สักคิวเลย
Slayer has been defeated.
แม่ง
An ally
ป่าไม่ได้คุณภาพอย่างนี้ทำไม่ได้สักคิวเนี่ยห้านาทีแล้วโอ้
I can't fight on an empty stomach.
อยากกับกูหน่อย อืมหาโดนหาว่าไม่ได้คุณภาพแน่เลย
Protect our tower.
เอาไงดีเนาะเราโอ้ย
Now.
โอ้ยเอาให้ได้แล้วเพื่อนได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้เว้ยได้มั้งไม่ได้แล้วล่ะอีอาย่ามาสภาพ
Attack the enemy tower.
ไอ้บัตไปไหนวะน่ะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมพังอยู่เนาะ
Your tower has been destroyed.
เอาต่อดิเพื่อนเออไม่ต้องก็ได้กูเอาเองไม่ต้องเอาละไม่ต้องเอาละถอย
Shoot. Did I turn off the stove?
ตอนนี้ป่า เราไม่มากับกูละเมดเพื่อนรัก เขามีพักมีพวกกันแล้วกูยังไม่มีเลยอะ
I can't fight on an empty stomach.
ไอ้ยา พึ่งเพื่อน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เอาไอ้บัตร มันจะอันนั้นทำไมนะ
Enemy ultimate.
แม่ง แล้วมันจะบินไปไหนของมันล่ะเฮ้ย โอ้ยติด สภาพ ว้า โอ้ยไปมาอยู่ได้รำคาญ
Shoot. Did I turn off the stove?
ตายไปแล้วนะโอ้ย
Your tower has been destroyed.
ทำไมอะไรมันขัดใจกูอย่างงี้วะเนี่ย เฮ้ย เออ เมื่อกี้แม่งโคตรขัดใจเลยไม่ได้สักตัว แม่ง
Food now.
บัตร ป้อมไม่ได้นะเพื่อนนะ ถอยก่อนก็ดี
Enemy onslaught.
รู้สึกเล่นแบบไม่ได้คุณภาพเลยกูอะโอ้
An ally has been defeated.
ตภาพ ตภาพ
Enemy bloodbath.
For more sparring.
อย่าแย่งบัฟกูดิเพื่อน โอ้เพื่อนมึงเป็นเพื่อนที่แย่ป่ะ ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งไปดิ ตายไหมนั่น เฮ้ยกูไปทำไมโอ้โหสภาพ เฮ้ย
I can't fight on an empty stomach.
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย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 โดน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 ได้มันไหมเนี่ยเฮ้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 ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โอ้ยกูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
You have been defeated.
I owe Jack take a breather.
อะไรของกูเนี่ย
Has been defeated.
เฮ้ย อะไรของกูก็ไม่รู
An ally has been defeated.
้ กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ยโอ้ย
Enemy double kill.
อะไรของกูก็ไม่รู้นะ สภาพที่แม่งโอ้ย เอาเพื่อนแครี่โอ้ยเพื่อน ไม่เอามันวะ สภาพ ยังจะแย่งบัฟกูอีกแล้วไอเวรนี้ จะแย่งบัฟได้ไหม ขอ อย่างน้อยก็ ให้กูเวลอันนั้นก่อน
Well met, friend.
แม่งแยกไปจากนั้นก็โดนเขาระยำกันหมดเลยโอ้ ตอนนี้มันน่าจะอันนั้นนะ เอาป้อมเพื่อน
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แม่งโอ้ย
Dominating.
ทำไมตัวเองไม่มีคุณภาพเลยวะ
Been defeated.
เฮ้ยเมื่อกี้กูเข้าไปตายทำไมแม่งตัดสินใจพลาด ไม่นะแย่ชิบหายเลยแย่ว่ะ
Shut down.
แย่ แย่เออแม่งแย่จริงๆอะ โอ้โห
Enemy legendary.
โอ้ยเพื่อน
Vatro.
Shol Shamong Mi Wang Yi.
ดูแม่งตัดสินใจพลาด กี้รับรู้สึกรับตัวเองไม่ได้วะ ตั้งแต่เป็นป่ายังไม่ได้เอามังกรเลย แย่อีกแล้ว
Never stray from the path to enlightenment.
อย่างน้อยคนเอามังกรสักตัวเนาะ
Your tower has been destroyed.
กลัวบัตมาว่ะ ไม่น่าจะมาละ เพื่อนคุมเชิงให้อยู่เนาะ
We can turn this around. Holy Dragon has been defeated.
อืมรำคาญ
An ally has been defeated.
อีหนู
An ally has been defeated.
ตายซะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ยสภาพ เอางี้สิเพื่อน ต้องให้ได้อย่างเงี้ ขอโทษครับทุกคน อินไปนิดนึง
Your team has destroyed a tower.
วาร์ปก่อน ทีมกูก็ควายเหลือเกิน ทำกูเสีย skill ฟรี เอ้ย ยังไงก็ช่างมาเถอะเนาะก็ชนะแล้วล่ะเนาะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ชนะไปแล้วเนาะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ฮ่า โอเค ใครที่หลงเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้ว